สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม HONKAI Impact อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็ได้ตัวละครมาเพียบเลยนะเพราะว่าเลเวลก็พัฒนาแล้ว แต่ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเหมือนเดิมก็คือจะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ ที่มีทุกคนได้ถามเข้ามานะคะแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะในการพูดคุยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยดูตัวละครใหม่ๆในเกมไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเล่นในบ้านล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ได้สร้างห้องในบ้านนะคะกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสุขสบายดีนะคะ หรือว่าทุกคนมีอะไรอยากที่จะถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วรู้สึกชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านนะคะ ในเกมที่พี่ได้สร้างเอาไว้นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าตอนนี้พี่ได้ตกแต่งข้าวของมากมายนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ในบ้านแล้ว ทำเป็นห้อง2สไตล์นะคะ ที่พี่ทำไว้ก็จะมีแนวจีนแนวญี่ปุ่น แล้วก็จะมีแนวชายหาดด้วยนะคะ ซึ่งได้เปิดห้องเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นย้อนยุคของเราค่ะ มีเครื่องเรือนมากมายเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินเป็นตัวละครในเกมได้ด้วยนะพี่ก็จะเอาน้องกระต่ายนะมาไว้ในห้องนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนี่นะคะ วิธีการเดินนะคะ น้องก็จะเดินช้าๆแบบนี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะ ในการดูข้าวของในห้องนะก็ในระหว่างที่เดินเล่นในห้องเนี่ยนะคะ พี่ก็พาทุกคนเนี่ยไปดูข้าวของต่างๆที่พี่ได้ซื้อนะคะ ในเกมเข้ามาไว้นะคะ ซึ่งก็ใช้พวกคะแนนในเกมนะคะ ในการแลกเงินในเกมแล้วก็ซื้อมาเอง ก็จะมีเตียงมีโคมไฟมีอะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็จะเป็นตัวละครต่างๆนะ เราก็สามารถที่จะนอนบนเตียงได้ด้วยนะคะ ให้ตัวละครนอนเล่นบนเตียงแบบนี้นะคะ โอ้โห เธอนี่นอนกันโป๊มากนะ เห็นกางเกงในหมดเลย จะมีคำถามนะคะ ที่ทุกคนฝากเข้ามาที่พี่ยังค้างเอาไว้อยู่นะ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามนะ แต่ว่าจะเลือกเอาคำถามที่น่าสนใจมาพูดคุยกันในวันนี้จะดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็พาน้องกระต่ายนะของเรามาดูชั้นวางดาบนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ที่เราสามารถจะเข้าไปนั่งได้ด้วยนะ ให้ตัวละครเข้าไปนั่งได้ด้วยค่ะ มาดูคำถามแรกดีกว่านะคะ ที่มีคนถามเอาไว้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยาวหน่อยละกันนะคะ ที่พี่จะมาตอบในคลิปนี้กันเป็น Q&A ที่เราจะได้มาพูดคุยกัน จะพยายามทำคลิปไลฟ์นะคะ เดือนละครั้งนะคะ หรือว่าอาจจะ2เดือนครั้ง แล้วแต่นะคะว่าถ้ามีคำถามที่น่าสนใจพี่ก็จะมาพูดคุยกับทุกๆคนนะเพื่อที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะ นอกเหนือจากคลิปการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวให้ เด็กๆได้เล่นกันในห้องนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนได้ดูนะว่ามีข้าวของอะไรที่มาใหม่บ้างนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นน้องกระต่าย น้องสาวกระต่ายตัวนี้นะ จะพานะคะไปเล่นของเล่นภายในห้องนะคะ คำถามที่ค้างเอาไว้นะคะ
ツンツンしないで。
คำถามที่เคยโพสต์เอาไว้ในชุมชน
怒るわよ。
แล้วก็ทุกคนมาถามกันนะคะ เดี๋ยวจะเลือกจาก คำถามที่ยาวๆเลยละกัน เพราะว่าเราจะตอบกันอย่างเต็มที่เลยในคลิปนี้นะคะ จะไม่ได้เล่นเกมต่อสู้ให้ดูนะ จะเดินในบ้านอย่างเดียวนะคะ คนที่บอกว่า อยากให้แอดนะทำนิยายยูรินะ เกี่ยวกับความรักของนางร้ายรุ่นพี่ อายุ 30 กลางๆ กับ นางเอกดาวรุ่ง 20 ต้นๆหน่อยครับ ฝากด้วย ก็รับไว้พิจารณานะคะ ถ้า มีไอเดียก็จะมาทำให้นะคะ เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับ ดาราใช่ไหมคะ ได้เลย ถามว่านะคะ มีคนถามว่าอยากให้เขามีเวลาให้ แต่เขาต้องใช้เวลาของเขากับการทำงาน กับการเติบโตของเขา เราว่าเราเข้าใจ แต่ก็แบกกับการเป็นอยู่แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ หมายถึงว่าคนนี้เขามีแฟนใช่ไหมคะ หรือคนคุยด้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อยากให้อีกฝ่ายหนึ่ง หรือแฟนของเขาเนี่ยมีเวลาให้เนาะ แต่ว่าแฟนเนี่ยต้องทำงานเนาะ ทำให้ คนที่ถามเนี่ยรู้สึกว่า ไม่โอเคใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าทนไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนที่ถามที่ยังคบกับแฟนอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าดูจากรูปโปแล้วน่าจะยังคบกันอยู่นะคะ เห็นเป็นรูปโปนี่เหมือนจะจับมือกันอยู่ เวลาเนาะ อาจจะเป็นว่า อันนี้จะตอบตามความคิดของตัวแอดหรือว่าตัวพี่พีเองกันเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะไม่มานั่งพูดว่าต้องเชื่อพี่ทุกอย่างหรืออะไรแบบนี้แล้วกันนะคะ ให้ฟังเก็บเป็นความคิดเห็นดีกว่าเนาะ อาจจะไม่ได้พูดในสิ่งที่ถูกต้องทุกอย่าง แต่ว่าอาจจะพูดในสิ่งตามที่พี่คิดเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องฟังพี่ก็ได้นะก็เก็บใช้วิจารณญาณของตัวเองในการที่
どうかしましたか？
เอาไปเป็นความคิดเห็นหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เผื่อว่าอาจจะมีอะไรที่เรานึกไม่ถึงที่พี่พูดไปแล้วคิดได้หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย พี่ก็จะดีใจมากนะ ถ้าเกิดว่าการตอบคำถามของพี่มันได้ช่วยทุกคนได้บ้างนะคะ แต่ถ้ามันจะไม่ช่วยหรือว่ามันจะทำให้แย่ลงก็ไม่ต้องไปทำตามพี่ก็แล้วกันเนอะ ถ้าความคิดเห็นพี่ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนเราไม่มีเวลาให้ เขาต้องพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเขาต้องทำงานของเขาอยู่ ถ้าเป็นพี่เนี่ย การที่เราเข้าใจเขาอ่ะมันก็คือถูกแล้ว เพราะว่าเราต้องพยายามเข้าใจ คนอื่นที่เขาเนี่ยยิ่งเฉพาะเป็นคนที่เรารักด้วยอ่ะ ซึ่งเขาอาจจะต้อง มีความตั้งใจในการที่เขาจะสร้างตัวตนของเขา หรือว่าเขาต้องอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะประสบความสำเร็จ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ ถ้าเราเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจจริงๆนะคะ ก็คืออาจจะต้องนั่งลงพูดคุยกับคนรักของเราว่า ถ้าเธอไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ เธอพอที่จะทำให้เวลาเราในช่วงเวลานี้ได้ไหม ต้องดูก่อนว่าเราอะต้องการให้เขาอะมีเวลาให้เราขนาดไหน อย่างเช่นบางคนอาจจะ ต้องการแค่แบบบอกโทรมาก่อนนอนบอกฝันดีก่อนนอน ต้องการแค่ของขวัญในวันพิเศษ หรือว่าต้องการแค่ ได้เจอกันบ้างอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย อันนี้อยู่ที่แล้วแต่คู่ของเรานะว่าจะ พูดคุยกันยังไง และเขาสามารถที่จะให้เราได้ไหม สมมุติว่า ต้องการเจอกัน 3 วันครั้ง หรือต้องการที่จะคุยโทรศัพท์กันสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงนะ ต้องการที่จะให้บอกรักทุกวันนะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องคุยกับ อีกฝ่ายหนึ่งว่าเขามีเวลาพอไหมที่จะให้เรา
何かあったの？
เขาให้เราได้ไหมอย่างนี้ที่เราต้องการ อาจจะบอกความต้องการของเราไปก่อน ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับต้องใช้สมาธิกับการทำงานไปเยอะมากๆ แล้วเขาอาจจะเหนื่อย คือคนเรานิสัยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะแบบว่า ทำงานมากๆ แล้วมีหลายอย่างต้องรับผิดชอบในชีวิตของเขาอะ และการที่เขาต้องมาแชร์เวลากับคนอื่นมันอาจจะทำให้เขาเครียด หรือว่าอาจทำให้เขาเหนื่อยเกินไป และอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงอย่างเงี้ยค่ะ การที่ห่างหายกันไปบ้าง หรือเลือกเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน จำกัดหน่อยนึง แต่ว่าเขาอาจจะจัดการชีวิตตัวเองได้ดีกว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นก็ได้ในความสัมพันธ์นะ ไม่ได้หมายความว่าต้องให้เวลาคนรักแบบตลอดเวลาทั้งวัน หรือว่าตามใจเราทุกอย่างอะไรเงี้ย ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็ถ้าเขาให้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยในระดับหนึ่งนะคะ
任せて。
แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความทรมานอ่ะ เราต้องการคนรักที่ต้องการให้เวลาเราเยอะมากๆกว่านี้จริงๆอ่ะ ต้องบอกเขาไป แต่ต้องพบกันครึ่งทางนะ พี่ว่าก็คือถ้าเขาแบบ เราให้เธอขนาดนี้ไม่ได้นะเวลา แต่เราให้เธอแบบ ถ้าแบบว่าให้ส่งข้อความทุกวันอาจจะไม่ได้ แต่ว่าถ้าให้อาทิตย์นึงอ่ะ มาเจอกันนัดกินข้าวกัน อันนี้เราพอทำให้ได้อะไรอย่างงี้ จริงๆในช่วงเวลาที่เขาทำงานหนักจริงๆอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องถามเขาเรื่องสโคปเวลา อย่างเช่น งานนี้เธอจะแบบเสร็จเมื่อไหร่หรอ ถ้ามีเวลาว่างเราก็มาเจอกันไหม หรือว่า ถ้ามีเวลาว่างเราไปเที่ยวกันไหม ถามเขาให้เคลียร์นะคะว่า เขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะเติบโตของเขาอะ ในการที่เขาจะพัฒนาตัวเอง หรือว่าในการที่เขาจะใช้เวลากับตัวเองเนี่ย เขาต้องการเวลาแค่ไหนและแค่ไหนที่เขาต้องการให้เราอยู่ตรงนั้นด้วยในแบบนี้ เพราะถ้าเกิดหายกันไปเลยบางที ถ้าในช่วงที่เขาต้องการเราและเราเกิดไม่มีเวลาให้เขาขึ้นมา ในช่วงเวลานั้นน่ะ มันก็อาจจะลำบากเหมือนกันใช่ไหมคะ มันก็คือการจัดสรรเวลาให้มันตรงกันนั่นเอง พี่คิดว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรามากๆอะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องที่ว่า เราลำบากใจจริงๆและเราไม่อยากจะคุยกับใครเลย
私のパフォーマンス
หรือว่าเราไม่อยากจะเจอใครเลยแม้กระทั่งคนรักของเราเนี่ย
見たい？
ถ้าเราบอกไปแล้วเขาจะมาเซาซีเราเยอะๆเนี่ยบางที มันก็อาจจะแย่ในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ เราก็ ต้องพยายามนึกว่าถ้าเป็นเรา ถ้าเราแบบ จริงจังกับเรื่องนี้อยู่ ต้องการให้เวลากับเรื่องนี้อยู่ แล้วต้องการตั้งสมาธิกับเรื่องนี้อยู่จริงๆอ่ะ ไม่ได้แปลว่าเราต้องการที่จะตัดใครสักคนออกไปจากชีวิตหรือเปล่า แต่เราแค่ต้องการเวลาเท่านั้นเองหรือเปล่า ก็คือให้เวลา มากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้า มันพิสูจน์แล้วว่า
おやすみなさ
ประคับประคองแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามันพิสูจน์แล้วว่า ด้วยระยะเวลาที่เราให้กับเขาแล้ว เราคอย support เขา และเราเข้าใจเขาเนี่ย และเขาอะ สามารถปรับจูนให้เข้ากับความต้องการของเราได้หรือเปล่า
甘えん坊さんね。
มันน่าจะเป็นอะไรที่ไปคู่กันได้ น่าจะค่อยๆจูนกัน เพราะบางอย่างอะพี่ว่าเราจะเอาแต่ใจเราตัวเองอย่างเดียวอะมันก็ไม่ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า การที่เราเป็นตัวเอง การที่เราบอกความต้องการของเราว่าเราอยากได้อย่างนั้นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ควรจะ แสดงออกว่าจริง แต่เราจะเอาทุกอย่างในโลกเนี้ยให้เป็นตามใจเราทั้งหมดอะมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ กับคนที่ บางที เขาก็มี passion มีเป้าหมายของเขาอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเรา อยากที่จะคบกันนานๆเนี่ย ก็จะต้องทำความเข้าใจกับทั้งสองฝ่ายให้ดีๆ น่าจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าอย่างที่น้องคนนี้บอกว่า แบกอยู่กับการเป็นแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ถ้าน้องรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะหยุดก็ได้นะ น้องต้องการเวลาเท่านี้ ต้องอยู่กับฉันตลอดทุกวัน ต้องมาเจอฉันทุกวัน ต้องการแบบนี้จริงๆ ถ้าไม่ได้แล้วเราจะทรมาน จะไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ย น้องก็อาจจะหยุดกับคนนี้ก็ได้นะ แล้วก็ไปหาคนที่เขาให้เวลาเราได้มากกว่า หรือว่าอยู่กับตัวเองแล้วแฮปปี้กว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้ ถ้าเรา รับไม่ได้จริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับใจเราด้วยว่าเราจะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปตามคนที่เรารักมากแค่ไหน ถ้าเรา คิดว่าตัวเองไม่ไหวก็แค่ถอยออกมาก็เท่านั้นเองค่ะ ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะ แต่ว่า ให้ลองคิดดูก็แล้วกันนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นความคิดเห็นจากพี่เท่าที่ให้ได้ในตอนนี้นะคะ บันดาลใจส่วนใหญ่ของพี่มาจากไหน มาจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เห็นอะไรก็เป็นแรงบันดาลใจได้หมดเลยนะคะ มันจะคิดไปเอง ถ้าเกิดว่าเราบางที ไปเห็นอะไรนิดนึง แล้วก็อาจจะปิ๊งไอเดียขึ้นมา แรงบันดาลใจที่จริงมีอยู่รอบตัวทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะ นั่งเฉยๆ หรือว่าเราไปที่ไหนเนี่ย เราก็หาแรงบันดาลใจได้จากทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเชื่อมโยงได้มาเป็น สิ่งที่เรา อยากจะสร้างสรรค์ได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราชอบที่จะคิดถึงมัน แล้วก็อยากที่จะทำจริงๆอะนะ แรงบันดาลใจหลักๆเลยก็คือต้องมาจากความที่เราแบบว่าอยากที่จะ ถ่ายทอดมันออกมามากกว่า ให้ทุกคนได้ดูกันอย่างที่พี่ทำคลิป ไม่รู้จริงๆว่าจะหาแรงบันดาลใจจากไหนจริงๆเนี่ย
いい日よ。
น่าจะอ่านหนังสือ
後でもしましょう。
ดูงานศิลปะ ไปท่องเที่ยวบ้าง ดูข่าวดูสารคดี ดูแล้วก็ฟังแล้วก็อ่าน แล้วก็ใช้ชีวิต หรือบางทีอาจจะนิ่งๆก็ได้ อาจจะแบบว่าเราลุกขึ้นมาแปรงฟัน จริงๆ ช่วงที่คิดอะไรได้มักจะเป็นช่วงที่พี่สมองโล่งนะคะ ไม่ได้ช่วงที่พี่เค้นความคิดว่าพี่จะต้องคิดให้มันออกมาอย่างเงี้ย มันจะเหมือนกับเรานอนแล้วเราก็ฝันอะ จะคล้ายๆกับแบบนั้นนะคะ ช่วงที่เราไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ช่วงที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดเนี่ย มันจะคิดขึ้นมาได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าทำให้ตัวเองให้ผ่อนคลายน่าจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าถามถึงแรงบันดาลใจในการทำช่องจริงๆเลยก็ น่าจะเป็นเพราะว่าพี่อยากที่จะแบบว่าเล่าเรื่อง ให้มันเป็นการ์ตูน ที่จริงอะตอนเด็กๆอะพี่อยากทำการ์ตูน นั่นแหละค่ะที่เป็นแอนิเมชันแต่ว่าตอนนี้พี่ก็ คือเรื่องโปรแกรมอะไรพวกนี้พี่ไม่ได้มีความสามารถที่จะเก่งขนาดที่จะทำแอนิเมชัน 3D อะไรขนาดนั้นได้ค่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เรียน สายนี้มาโดยตรงอะไม่ได้เรียนเกี่ยวกับพวกอะไรอย่างนี้เลยนะคะที่มาทำเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นความฝันวัยเด็กด้วยว่า เราอะเป็นคนที่ชอบพวกการ์ตูนอยู่แล้วแล้วก็ชอบพวกภาพวาดชอบพวกงานศิลปะอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่า เราอยากจะสร้างเรื่องราวขึ้นมานะแล้วก็ที่เด็กๆดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องแบบนี้แล้วก็เห็นว่าในไทยมันยังไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็มีการ์ตูนมีโดจิน ที่เป็นแนวยูริที่คนไทยสร้างแต่การที่จะเอามาพากย์คลิปแบบนี้มันยังไม่ค่อยมีมันน้อยมาก และด้วยความที่พี่อยากจะทำจริงพี่เลยได้ลองทำดูนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันก็แย่มากเลยนะคลิปแรกๆที่พี่ทำออกมานะคะถ้าทุกคนได้ดูตั้งแต่แรก อาจจะรวมถึงคลิปที่พี่ได้ลบไปด้วยนะที่พี่เล่าใน Q&A คลิปที่แล้วเนาะ มันก็แย่มากเลยเพราะพี่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะทุกอย่างพี่เริ่มจากศูนย์หมดเลยนะคะ พี่วาดรูปไม่เก่ง วาดรูปไม่เป็นตัดคลิปไม่เป็นตัดเสียงไม่เป็นพากย์เสียงก็ไม่เป็นนะคะไม่เคยเรียนอะไรมาเลยในเรื่องพวกนี้ไม่เคยเรียนไม่เคยมีความรู้อะไรเลยพี่เริ่มจากศูนย์ทุกอย่าง มันเลยทำให้พี่เนี่ยช่องพี่เนี่ยโตช้านะพี่ถือว่าโตช้ามากเพราะว่าพี่ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองและในการหาความรู้เรื่องพวกนี้พี่ใช้เวลาไปเยอะมาก แล้วก็เคยถึงขั้นที่ว่าอยากจะปิดช่องไปเลยด้วยเพราะว่า รู้สึกว่าหรือว่าเราแบบทำไม่ได้จริงๆเราไม่มีความสามารถด้านนี้จริงๆแต่สุดท้ายพี่ก็ค่อยๆค้นพบทักษะของพี่ในแบบที่พี่เนี่ยทำมันแล้วน่าจะไปต่อได้นะคะ เอาที่พี่สะดวกใจแล้วก็ที่คนดูโอเคแล้วก็ชอบในสิ่งที่พี่ทำ ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะแนวที่พี่ทำเนี่ย แนว LGBTQ+ หรือว่าแนวหญิงรักหญิงเลสเบี้ยนอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวตนของพี่ด้วยส่วนหนึ่งที่พี่ตอบไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะใน Q&A คลิปที่แล้วแล้วก็มันเป็นที่พี่อยากที่จะทำให้มันมีแบบนี้ให้พี่เป็นคนไทยที่พี่ทำแบบนี้ใน YouTube เป็นคนแรกแรกนะคะเป็นคนแรกๆไม่แน่ใจว่าเป็นคนแรกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นคนแรกๆละมั้งที่ได้เริ่มทำอันนี้ขึ้นมา มีคนถามว่าแอดมินทำงานประจำหรือเปล่า มีธุรกิจส่วนตัวไหมก็เรียกว่ามีงานประจำก็ได้ค่ะแต่ไม่ได้ทำงานกับบริษัทอะไรมากมายก็คือมี ธุรกิจส่วนตัวดีกว่าถ้าพูดอย่างนี้นะคะบางทีเราทำงานใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะ มาทำคลิปบ่อย แต่ ในระยะหลังๆก็รู้สึกว่า พอมีคนถามถึงเราเยอะๆเราก็อยากที่จะเข้ามาทำคลิปบ่อยๆนะคะ เป็นเพราะว่าทุกคนนั่นเองนะคะ ที่ทำให้พี่เนี่ยไม่ได้ทิ้งช่องนี้ไปนะคะ จนกว่าช่องจะโดนปิดในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าทำผิดกฎอีกอะไรเงี้ยนะคะ หรือ YouTube อาจจะเพิ่มกฎมากขึ้นในการทำยากขึ้น อาจจะปิดช่องไปนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเพราะทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนเลย คนดูทุกคนเลย คนที่กดไลค์ คนที่คอมเมนต์ คนที่บอกพี่ว่ารอดูอยู่นะ หนูอยากจะดูคลิปพี่ รอดูอยู่นะ อยากดูเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ทำให้พี่คิดว่า มีคนรอเราอยู่อะ แล้วเราจะหายไป ได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้พี่พัฒนาตัวเองขึ้นมา เพราะว่าทุกคนเนี่ยแหละ มันก็เลยช่องเนี้ยพี่คิดว่าก็เป็นช่องของทุกคนด้วยอะ พี่อยากจะทำให้มันเป็นชุมชน เป็น community เป็น อะไรที่ทุกคนสามารถเข้ามาพูดอะไรก็ได้ที่ จะช่วยเหลือกันได้ก็จะดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็เลยคิดว่า นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะทำแล้วก็อยากที่จะมาพูดคุยกับทุกคน เพราะว่าทุกคน จริงๆแล้วทุกคนก็คือเป็นแรงบันดาลใจของพี่นั่นแหละ ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่แบบว่า อยากที่จะทำมันต่อไป ที่พี่อะท้าทายตัวเองขึ้นมา เพราะแต่ก่อนพี่ไม่คิดว่าพี่จะมาทำอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ พี่คิดว่า เฮ้ย อย่างเราเหรอ จะมาทำช่องการ์ตูน อย่างนี้อะไรเงี้ย แบบคนอื่นเขา จะทำได้เหรอ ทำตั้งหลายเสียงอะ ต้องพากย์เสียงอะ ต้องวาดรูปนะ ต้องตัดคลิปนะ จะทำได้เหรอ อย่างเราเนี่ยนะ หน้าอย่างเราเนี่ยนะ จะทำได้เหรอ ก็เคยคิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอทำออกมาแล้ว มันก็เป็นเพราะว่า feedback จากทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ ต่อว่าตำหนิ บอกถึงข้อบกพร่องของพี่ พี่ก็จะนับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ ทำให้พี่ได้พัฒนาขึ้น ถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่า เสียงพากย์มันยังไม่ดี ไมค์มันยังไม่ดีอะไรแบบนี้ พวกนี้แหละไปพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ เท่าที่พี่จะค่อยๆขยับ เลเวลมากขึ้น ให้มันดีขึ้นได้นะ เพราะว่า ก็เรียนรู้อยู่กับการแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็พัฒนาช่องของเราให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อทุกคนนะคะ หวังว่า อีก100คลิป อีก200คลิป อีก1,000คลิปข้างหน้า ถ้าพี่ยังสามารถทำได้เนี่ย
艦長、
พี่หวังว่าคลิปในตอนนั้นมันจะ
指令を。新しい任務。
มองกลับมันในคลิปในวันนี้แล้วมันจะรู้สึกว่า งานเรามันดีขึ้นจริงๆ ในอนาคต
今から修行に出向くところじゃ。
เท่านั้นเองที่พี่จะคิดนะคะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องผลตอบแทนอะไรมากมาย ณ ตอนนี้ คิดว่าเราจะทำได้ดีที่สุดณตอนนี้เท่าไหร่
艦長、何か用事か？
และเราจะดีขึ้นได้ยังไงนะ พี่คิดแบบนี้นะคะ ทีนี้คำถามก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะคะ ถ้าเกิดมองข้ามคำถามของใครไปเนี่ยทุกคนคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะว่าอยากจะรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ ในคลิปต่อไปได้อีกนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะถามว่า แอบชอบคนอยู่คนนึงแต่ไม่รู้ว่าจะบอกชอบเขายังไงควรจะบอกชอบเขาดีไหมยังไง น้องคนนี้น่าจะยังเด็กนะคะ น่าจะยังเรียนอยู่นะคะ พี่ก็ตอบให้เป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวมากแล้วนะคะ ถ้าเอาความคิดของพี่เองนะคะ ถ้าเป็นตัวพี่ละกันเนาะ ถ้าพี่สมมติว่าพี่ชอบคนคนหนึ่งมากๆเลย แล้วจะบอกเขาดีไหม พี่จะดูก่อน เพื่อการที่ว่าเราจะไม่แป๊กนะคะ เราต้องดูกันว่ามันมีหนทางไหมที่เราจะเข้าหาเขาทำความรู้จักกับเขา หรือเขาเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว ถ้าเรายังไม่รู้จักเขาอะเราก็ต้องหาทางที่จะเข้าไป ทำความรู้จักกับเขาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อาจจะรู้จักกันในเชิงเพื่อนหรือคนรู้จักเท่านั้นก่อน และเราก็อาจจะต้องแสดงออกนิดนึง ให้เห็นว่าเราเนี่ยเปิดทางกับเขา โอเพนกับเขา ถ้าเขาอะมีทีท่าที่แบบว่าดีกับเรา หรือมีทีท่าที่เปิดกับเราอะเราอาจจะค่อยๆเพิ่มระดับให้เขารู้มากขึ้นว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขา โดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องบอกเป็นคำพูดก็ได้ และถ้าเกิดว่าเราสังเกตเขาแล้วเห็นว่ามีแววนะ ที่เราเนี่ยจะบอกเขาแล้ว น่าจะสามารถที่จะให้เขาเนี่ยลองรับเราไว้พิจารณาได้เนี่ย พี่ก็จะตัดสินใจบอกเขาไปเลย เพราะว่าดีกว่าเราไม่บอกนะ ดีกว่าเราไม่แข่งอะค่ะ ถ้าไม่แข่งก็ยิ่งแพ้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นพี่ก็คิดว่าน่าจะบอกเขาหรืออาจจะบอกเขาอ้อมๆไปก่อน ว่าเนี่ยเราชอบเธอนะ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขาคิดว่า มันไม่โอเคที่เขาจะชอบเรา หรือว่าไม่โอเคที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้เนี่ย เราก็ต้องเคารพเขาว่าโอเคเราเข้าใจ แล้วก็จะต้อง เข้าใจในคำตอบของเขาให้ได้แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจมาก เพราะว่า มันคือการตัดสินใจของคนอื่นที่เราต้องเข้าใจเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรากลัวมากที่จะบอกเขา แล้วกลัวว่าเราจะผิดหวังอะ กลัวว่าเราจะเสียใจ กลัวว่าเราจะเจ็บ กลัวว่าเขาจะเลิกเป็นเพื่อนกับเรา หรือกลัวว่าเขาจะไม่ได้อยากรู้จักเรา กลัวว่าเขาจะรังเกียจเราไปแล้วจริงๆ ก็เลยไม่กล้าจะบอกเนี่ย ก็อาจจะให้เวลาอีกสักนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ มันคือการกล้าได้กล้าเสียนะคะ พี่คิดว่า ถ้าเราไม่บอกเลยตลอดไปเนี่ย มันก็คือการที่เราไม่กล้าบอกเลยตลอดไปเนี่ย เราก็อาจจะต้องอยู่กับความชอบนั้นตลอดไป เพราะเราไม่กล้าที่จะบอกไงคะ หรือเราไม่กล้าที่จะทำอะไร ที่จะลองเสี่ยงดวงเข้าไปดูมันก็คือการเสี่ยงดวงนิดนึงเหมือนกันนะ คือพี่ว่ามันก็เหมือนกับการซื้อหวยอะค่ะ ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะเข้าไปแล้วบอกชอบใครแล้วเขาจะมาชอบเราเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่ว่า แต่มันก็ดีกว่าไม่เสี่ยงอะไรเลยเหมือนกัน จะเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเราได้ทำอะไร action บางอย่าง อาจจะไม่ได้บอกเป็นคำพูดตรงๆอะ เราอาจจะไม่ถนัดในการ เข้าไปพูดเลย หรือกลัวว่าเขาจะตกใจ เขาจะ ถอยหรือเปล่า เขาจะไม่อยากคบกับเราหรือเปล่า เราอาจจะทำวิธีอื่นก็ได้ อย่างเช่น ในวันพิเศษซื้อของขวัญไปให้ไหม หรือ ใช้การพิมพ์ไหม หรือ ทำสิ่งดีให้เขาไหม ให้เขารู้นิดนึง ค่อยๆค่อยๆเข้าไป แต่ถ้าเขาเบรกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ไม่ได้เปิดทางให้เรานะ อะไรพวกนี้ เราอาจจะรู้ได้จากบริบท จะต้องสังเกตเยอะๆค่ะ ว่ามีหนทางไหม ถ้าเขาไม่เล่นด้วยไม่อะไรนะพี่คิดว่า อย่าไปตื้อมากดีกว่า เพราะมันจะดูคุกคามเกินไป มันจะดูแบบว่า มันจะดูทำให้เขาไม่สบายใจดีกว่า แต่ถ้าเกิดเขาสบายใจที่ว่าอยากให้เราอยู่ด้วยตรงนี้ แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจตอนนี้หรืออะไรก็อาจจะถ้างั้นเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนไหม เราเป็นคนรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนไหม ถ้าเป็นแบบนี้ให้มันสบายใจทั้งสองฝ่าย น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าเราจะห่างหรือเราจะใกล้เขาก็ตาม การที่เราเจ็บปวดหรือการที่เราผิดหวังเนี่ย หรือการที่เรา สมหวังใดๆก็ตามทุกอย่างพี่ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้อง ไม่ว่าจะเจอกับอะไรนะคะ แต่เราต้องตั้งรับนิดนึงแล้วก็เตรียมตัวนิดนึง เพราะว่า หวยมันออกได้ทั้งหน้ามือหลังมืออยู่แล้ว น้องก็ต้องเตรียมใจไว้ก่อน ถ้าเราเตรียมใจไว้ก่อนว่า อย่างร้ายแรงที่สุดอะเขาก็แค่แบบว่า ไม่ชอบเราหรอกว่าเขาก็แค่มีแฟนแล้วเขาก็แค่ชอบคนอื่น เขาก็แค่ปฏิเสธเราแหละ แต่เอาก็ไม่เป็นไรเราก็แฟร์ๆนี่เราก็ยอมรับ แล้วก็เดินหน้าต่อได้ มันก็ พี่ว่าอย่างนี้มันจะเท่กว่า นะคะ มันจะเท่กว่า มันจะทำให้เรามีค่าขึ้น เพราะเราได้มีประสบการณ์มากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วเราก็อย่าไป พยายามที่จะอย่าไปสร้างความ ไม่ดีหรือว่าสร้างความรู้สึกลำบากใจให้กับคนอื่นนะคะ น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่แน่ถ้าน้องบอกออกไปแล้วเขา วันหนึ่งเขาเปิดใจกับน้องขึ้นมาหรือเขาก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันแล้ว เขาอาจจะยังไม่ได้ตระหนักรู้ว่าเขาก็ชอบน้องเหมือนกันน่ะ แต่พอน้องมาบอกเขาก็อาจจะพิจารณาน้องมากขึ้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยด้วยนะคะ อย่างเช่นพี่กับแฟนเก่าเนี่ย จะบอกว่าตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ตัวว่าพี่ชอบเขา จนเขาเข้ามาบอกนะ เหมือนกัน เราถึงแบบเปิดโอกาส แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รู้จักความรัก จริงๆขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเกิดจากการที่เขามาบอกพี่ เขามาสารภาพกับพี่นะ ก็คือถ้าเขาไม่บอกพี่แบบนั้น มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ของเราสองคนไปแล้วอะ มันก็น่าเสียดายนะคะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ที่คนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปในชีวิตคนคนหนึ่ง มันอาจจะทั้งดี มันอาจจะทั้งไปสร้างเวรกรรม มันอาจจะทั้งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประทับใจก็ตาม แต่ว่าทุกประสบการณ์อยากให้น้องได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง อย่างรอบคอบแล้วก็มีสติ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ถ้าเกิดผิดหวังก็ กอดตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มีพี่มีทุกคนในช่องนี้ เป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ สำหรับทุกคนที่มีปัญหาใดๆก็ตามนะคะ ก็สามารถจะแชร์กันได้เลยในคอมเมนต์นะคะ ถ้าพี่เห็นคอมเมนต์อะไร พี่ก็จะหยิบมาพูดคุยกันนะ เพราะอย่างที่บอกว่าพี่ก็จะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าถ้าทุกคนมีเรื่องมาให้พูดเนี่ย ก็อาจจะพูดเก่งขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะคุยกับทุกคนได้เท่านั้นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพดีๆกันด้วยนะคะ